ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
หมาไปไหนอ่ะไม่ครับตำรวจครับหมาของเราเราหายครับ
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอยู่ในซอกหรือเปล่าเนี่ย
ไหนซอกไหนพี่เฟียสพี่เฟียสตามเฮียไปดูดิ
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โหพี่พอพี่เฟียสพี่พอพี่เฟียสมีหมาตัวใหม่ใช่เปล่า เฮ้ยน้องน่ารักมาก
ด้วย
ใช่เขาใส่ชุดด้วย
ตำรวจด้วยแล้วก็ใส่หมวก
อ๋อ
อุ้ยของเฟียสเป็น
ตำรวจกับ
ชุดดับเพลิง
เอ้ยของเฟียสตัวนี้ใช่ตัวมาแชลใช่เปล่า
ดูนะดูนะดูนะ
โอ้เป็นเพื่อนกันเลยอ่ะพี่พอพี่เฟียสเดี๋ยวเรามาฝึกหมาเดินกันไหม
เดินมาเร็วเดินมาเร็วเดินมาเร็ว
มาเดินมาแข่งกันเร็ว
เดินมาเร็ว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 เร็ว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 
อุ้ยเร็ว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 มาเดินไปหาพอสเฟียสแล้ว เร็วเร็วเร็วตัวไหนจะไปหาพอสเฟียสกันก่อนนะ
มา
เฮ้ย
มา
โอ้ย
มา เป็นอะไรอ่ะ
เอ้าตัวพอสขามันไม่ค่อยเดินเลยอ่ะเขาเจ็บขาหรือเปล่า
ใช่
ไหนดูดิไหนลองใหม่จีโอ้ ตายแล้วตายแล้วโอ้ยน้องเขาเป็นอะไรอ่ะทำไมเขาสั่นหัวอย่างนั้นน่ะเฮ้ย ไหนดูของเฟียสสิของเฟียสสั่นหัวเปล่าเฮ้ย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 น้องเห่ายังไงอ่ะ
เหมือนหมาเต้นได้
อุ้ยน้องหมาร้องอย่างนั้นเหรอ โอ้ยร้องเสียงดังมากพี่พอพี่เฟียสครับเดี๋ยวเราอ่ะพาน้องหมามาไว้ตรงนี้ไหมแล้วเรามาเล่นกันดีกว่ามาเล่นเป่ายิงฉุบกันนี่เอามาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ปลอดภัยไม่โดนรถมา เอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะแล้วบอกน้องหมาด้วยนะ
เป่าดิ้งชุกชุกเป่าดิ้ง
ไม่ใช่พี่พอสเราไปเล่นเป่ายิงฉุบให้น้องหมารอพอสเฟียสอยู่ตรงนี้นะ
ดูนี่นะโอเคไหม
น้องหมาครับรอพี่พอสพี่เฟียสอยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนนะถ้ามีใครมานะห้ามไปกับเขานะไม่งั้นจะเป็นหมาไม่มีเจ้าของเลยนะ
ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ โอ้ ย เฮียกับเฟียสตาย
จุกจุก
ชุบ
ยาตาย
โอ้ไม่มีใครชนะเลยเป่ายิง
จุกจุกจุก
เอ้ยเราทุบเฟียสเลย
เรายิงจุก
เป่ายิงชุบ
จะตาย
จะตาย
หมาไปไหนอ่ะ
หมาหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย หมาสองตัวนั้นหายไปไหนอะ
เฮ้ยไม้เป่า
เอ้าเฮ้ย
ไม่เห็นเลย
อยู่ในรูนี้หรือเปล่าเอาไม่มี
ค่อยมา ให้ปีศาจเอาหมาไป
ฮะปีศาจไหนพอมันจะมีปีศาจได้ยังไง
นี่ไงเราต้องดูจากตามรอยมือ
อะไรอะรอยมืออะไรอะเห็นไหม รอยเท้าหรือรอยมือ <laughs> เหมือนรอยเท้าเลยอะ
เมื่อลอยครับแบบ นี่อาปากตุ่มอ่ะ
ไม่ใช่มาว่ามันน่าจะเป็นรอยมืออะไรสักอย่างนะพี่เฟียส หรือว่ามันจะเป็นมือผี
อ๋อ
ไม่ได้การแล้วเราจะต้องไปแจ้งตำรวจกันแล้วล่ะไปหาตำรวจกันแล้วคุณตำรวจอยู่ไหน
ว่าไงครับ
พี่พอสแจ้งตำรวจเร็วว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ครับตำรวจครับหมาของเราหายครับ
โอเคครับเดี๋ยวส่งรถไปดูครับ
โอ้โหโอ้โหคุณตำรวจไปแล้วโอ้ย
เอามาไปเราไปเลย
เอ๊ะคุณตำรวจมีคนมาช่วยไหมคุณตำรวจมาแค่คนเดียวเหรอ เอาแล้วคนช่วยคุณตำรวจอยู่ไหนอะ
ตำรวจรถจิ๊บ
โอ้พี่เฟียสขับรถจิ๊บมาเหรอเป็นคุณทหารเหรอ มาแล้วนะครับโอ้โห คนทหารมาแล้วไปเลยไปเลยตามคุณตำรวจไปเลยนะ เดี๋ยวมาประชุมกันก่อนคุณตำรวจทั้งหลาย เอ๊ะแล้วหมาสองตัวนั้นน่ะมันน่าจะไปอยู่แถวไหนเนี่ย
ลองไปหาแถวๆนั้นกันไหม
แถวในป่าเนี่ยนะ อุ้ย
เฮ้ย
เราจะต้องไปกันทั้งทีมเลยนะถ้าเราไปกันคนเดียวน่ากลัวนะ
เขาบอกว่าเป็นเขตอันตราย
ไปพี่พอสตามพี่เกตไปเลยนะ มาว่าน่าจะอยู่แถวๆหลังบ้านนี่แหละ ไป เอ้าคุณนั่นคุณยายนี่นะโบกมือให้ยายด้วยบ๊ายบายก่อน อะไรพี่พอสเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเบรกรถอย่างนั้นน่ะ
มันเสียอ่ะ
โอ้รถคุณตำรวจเสียครับเพื่อนๆ แล้วเราต้องซ่อมเหรอ
มาดูดิ
อุ้ยคุณตำรวจพกอะไรมาเนี่ยคุณตำรวจพกของเล่นมาด้วยเหรอครับไหนๆลองสตาร์ทใหม่อีกรอบนึงดิ คุณตำรวจมาดูดิ คุณเจอหมาไหมเนี่ย เอ๊ะเขาอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยว่าทำไมป่ามันแปลกๆจังเลย
เฮ้ยป่ารกร้างมากเลยอะดูดิ
ไม่มี
ไม่เห็นเลยเหรอ
ว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอยู่ในซอกหรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหนซอกไหนพี่เฟียสตามเฮียไปดูดิอยู่ในนี่หรือเปล่า
ไหนดูเร็ว
ไม่มีเลยอะ เอ๊ะหรือว่าอยู่บนต้นไม้ เฮ้ยไม่มีมีนกหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีหมานะครับ เฮ้ยนี่ไงหมาม้าเห็นแล้ว ลูกหมามันอยู่บนหลังคาครับเด็กๆเฮ้ยมันจะตกเปล่าพี่กรณ์ อุ้ยได้แล้วเราช่วยน้องหมาได้หนึ่งตัวแล้ว
เราไม่เจอหมาตำรวจ
เอ้าเราเหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่เจอใช่ไหมแล้วลูกหมาตัวสีแดงนี่ของใครอะนี่พี่เฟียสต้องเอาหมานั่งด้วยแบบนี้เฮ้ น้องเฟียสได้หมาไปแล้วนะคะอีกตัวหนึ่งอะอยู่ไหนอะครับหมาตำรวจที่พอน่ะเอ๊ะอยู่บนหลังคามีไหมนะไม่มีเลยอะหรือว่าอยู่ตรงนี้นะ
แล้ว
อุ้ยพี่พอสเจออะไรอะ
ดอกไม้
ดอกไม้อุ้ยดอกไม้หอมเป้าอะไหนขอดมดูสิ อุ้ยกลิ่นหอมอะรู้แล้วเอาดอกไม้เนี่ยไปล่อน้องหมาดีกว่าน้องหมาต้องชอบกลิ่นหอมๆแน่ๆเลย เฮ้ยพี่พอสเบรกก่อนเบรกก่อนเราเจอน้องหมาของพอสแล้วนี่ไงนี่ไงมานี่มา อุ้ยน้องหมาจะมาดมดอกไม้ของหมาม้าไหมเนี่ยเอ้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 ยมาแล้วมาแล้ว นี่ไงอันนี้คือหมาของพอสใช่ไหม อุ้ยเห็นไหมมันกระดุกกระดิกหางนี่เห็นไหมสั่นกระดุกกระดิกเลยมันไม่เจอเจ้าของมันนานนะป้าพี่พอสพาเขากลับบ้านเลยนะ
เดี๋ยวนี้เอาใส่ให้ อุ้ยเขา
อุ้ยเขาจะหายใจออกไหมเนี่ยเอางี้ละกันให้เขาโผล่หน้ามาอย่างนี้เนาะ โอเค ไปได้พี่พอสไปเลย
ไปเลยครับ ไม่มีไฟแดงครับไฟเขียวแล้ว
ไปสีแดงไป